สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการ
นักเต้น Reaction
นักเต้น Reaction เย้
สวัสดีครับคุณบอสครับ สวัสดีครับเจษครับผม สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ สวัสดีค่ะนัทค่ะ
เย้
ค่ะทุกคนเหมือนเดิมเลยก็คือ เดี๋ยวตอนเวลาเราลงคลิปเนี่ยเราจะมีคอมเมนต์ปักหมุดไว้นะคะ เพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยใครอยากจะแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ยไปคอมเมนต์ใต้ล่างนั้นนะคะย้ำว่าคอมเมนต์ใต้ล่างนั้นเท่านั้น เราจะ
โอเค วันนี้คิวของใครเอ่ย
วันนี้เราจะมาดูTAEMIN กัน ครูบอกเลยหนูไปเจอในทวิตเขาบอกว่าเป็นนักเต้น react ทำไมถึงไม่เคย react TAEMIN คะ
โอ้ย
ฮะ
บอกเลยว่านี่
ขอโทษ
<laughs> คุณรู้จัก SHINee ไหม เขาอยู่วง SHINee
ลิงดิงดงดิง
โอ้โห ใช้นี่เลย เมื่อก่อนแกะท่าเต้นอยู่ใครใครเต้นท่าแบบว่าบะบะบะไอ้พวกเนี้ยร้องร้องเนี่ยเดี๋ยวนะ
เออ ชนนะ
ตอนไปเป็นกรรมการเคป๊อปมีคนเต้นท่านี้เยอะแล้วส่วนมาก่ตายท่านี้หมดเลย
อ่า นี
อืม
เออ บอกได้เลยว่าวง SHINee อายุ อืม
ใช่เขาเดย์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดตั้งแต่TAEMIN
เอ้า
อายุ สิบสี่อะครู
แล้วตอนเราสิบกว่าขวบอะ
ใช่ ก็คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นแบบ
นี่
feel แบบเป็นไอดอลของไอดอลอีกที
เรียกอย่างหนึ่งได้ว่าเทพ
เออ ด้านการเต้นอะไรอย่างงี้ อันนี้
โอ้
เป็นโซโล่ของเขาเขาเพิ่งออกมา แต่สักพักแล้วแหละ แต่ก็ล่าสุด มาเราจะมาดูเพลง
มา
Advice กันค่ะ
Advice แปลว่าอะไรนะ เนี่ย
แนะนำป่ะ Advice ใช่ไหม
Advice
ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงมาให้ก็ไม่แข็งแรง
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยมา Advice
เฮ้ย ภาพวางแปลกมาก
คนเยอะมาก
เนี่ยเล่นภาพเล่นภาพแบบ มัน มันแปลกอ่ะ
โทนขาวดำเนาะ
เออเหมือนผสมผสมกันเนาะ
เออ
เฮ้ย โอ้โห
ชัดมาก
โอ้ย
I love
โคตร โอ้โห
เห็นยังไง
โคตรเทพอ่ะ โอ้ย เอ้ย เฮ้ยเนี่ยดูเต้นความเก่าเขามีอยู่นะ
ถ้าเขาแบบมีความแบบ
โอ้โห
เอกลักษณ์มากเลยอะ
มันเป็น signature ของของสไตล์เขาอะโอ้
ดู footwork เขาดีโคตร chill
วู้
โคตรเก๋า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโคตรเก่าอะ
เฮ้ยเนี่ย
โคตรแปลกอะ
ชัดมากอะ
โอ้
เมื่อกี้บีดจิ๊กจิ๊กจิ๊กอะ
โอ้
เฮ้ยดูสายตานั้น
เออ
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้
โคตรสแวก
เนี่ย
เก็บแบบ
วู
เอ้ อ
เฮ้ โอ้โห
ชอบตาผมมากอะ
เต้นกว้างกว่าแดนเซอร์อีกอะ เรื่องรายละเอียดนะดูดิ วู้ โอ้โห โอ้โห
เอ้ย
เนี่ยโคตรโคตรเก๋าอ่ะ ขาตึงอ่ะ
สายตา
ตานะสายตาเขาแบบ
อืม
โอ้
อุ้ยเขาเก็บ
ชัดมาก เหมือน
เก็บทำให้เราให้ได้ยินอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยโพสโอ้
เฮ้ยโพสขาโอ้โหคุณพระ
โอ้
แซ่บ
เดี๋ยวนะ
ฝั่งขาวฝั่งดำ
เนี่ยดูกรุ๊ปเล็กๆเขาที่มันแบบมันเก่าอ่ะ
โคตรเก๋าอ่ะ
เฮ้ย
โว้ว
เราจำ backup ได้
สายตาดึงดูดตลอดเวลาเลย้อะ
วู โอ้โหแวบ โอ้โห
อุ้ย อุ้ยอิมแพกมากเลยอะ
โอ้โห
สเต็ปขา
วู้
เอ้ย
โอ้ย
วู้
โอ้
โอ้โห
อุ้ยดูโอ้จริง อ๋อ
โอ้ โอ้ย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  ไหนดูดูจบยังไง
หล่อมาก
โอ้โห
ฟังปู่
ปังมาก
ไม่ได้ดู คำว่าแบบเก่าๆมานานมากแล้วมันเป็นรุ่นเขาเรียกว่าเหมือนรุ่นขัว
อ่ะฮะ
เขาถึงบอกไงว่าไอดอลของไอดอลคือเขาโชว์ความเก่าอะอย่าเขาอยากจะบอกว่าตัวเขาอะเฮ้ยได้อยู่เว้ย
อืม
เขามี signature ของเขาของคำว่า SHINee อะ
ใช่ใช่ใช่
มันมันมีมันมี character ของ SHINee อยู่อะสมัยก่อนคือมันสุดจริงนะวง SHINee อะ
และนี่คนเดียวอะแท
โห
อืม
มินอะ
โอ้โหแล้วสุด
โซโล่แบบปัง
ครูติดตาม SHINee ตั้งแต่เป็นช่วงรุ่นรุ่นรุ่นแรกๆเพราะว่ามันมีอ่าเขาเรียกว่า
ๆนั่นน้องเย
choreograph ที่จะเป็นพวก แอล เอ Style
อืม
สมัยสมัยนั้นที่เพิ่งเข้ามาเขาเป็นคนที่จ้างจ้างมาทำโดยเฉพาะซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมันเป็นแนวพวก
อืม
fast slow ที่ค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะมันมีท่า
ใช่
ท่า signature มันมีไอ้ท่าที่ยืนแบบ
อืมอืม
ความเก่าอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
เออคือแบบว่าเล็กเขาได้หมดอ่ะเขาถนัด popping ด้วยนะ
ใช่ โดดเด่นเรื่องการเต้นมาก เดี๋ยวเดี๋ยว part recap เนี่ยจะดูแบบ full version จะเห็นแบบภาพเต็มๆทั้งหมด
เอ
อันนี้มีแบบซูมหน้าว่างอะไรอย่างเงี้ย
้ย อ่า
อ๋อ
เดี๋ยว part สองเราจะดูอีกแบบหนึ่งค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเจอนะครับในช่วง Recap
รีแค ป